ผมออกไม่ทำผมใหม่
ไหนไหนหันข้างไปดิหันข้าง
เดี๋ยวอาบน้ำ
หันข้างใหม่ดิเธอหันข้างใหม่ดิ
ทำไม
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรครับ
ข้างไหน ข้างไหน
ได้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 ใช้ได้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 
ไม่อะไรไม่ได้
หมายถึงว่าน่ารักใช้ได้แบบหมายถึงน่ารักใช้ได้ เห็นเธอบอกเธอจะไปเที่ยวเธอไม่เห็นไปเที่ยวเลย
จะนอนแล้ว
อ๋ออ้าวไม่ได้ไปเที่ยวเหรอเห็นบอกรอเพื่อนรอเพื่อนอะไร
ไม่ไหวแล้วง่วง
ไม่ได้ อันนี้เธออยู่จังหวัดอะไรนะ
อยู่จังหวัดทุกที่
กูน่าจะเป็นภาคอีสาน ใช่ปะพูดอีสานเมื่อคนอีสานอยู่แล้วแหม
เห็นอยู่ห้องนิดาตลอดเลยนี่
ใครอ่ะ เราเหรอ
ใช่ไหม
เราเหรอ
เนี่ย
จิบหายแล้ว
เธออะ
ใครวะในห้องลีดา <laughs> พอดีเราไปหลายห้องเลยอ่ะ เออ
อ๋อไปหลายห้อง
ใช่รู้จักเราทั่วรู้จักเราทั่วแล้วอ่ะ
ก็เธอไปทั่วแล้ว
เราไปทั่ว ใช่ใช่ครับผมเราไปทั่วเลยเพราะไม่มีใครคุยกับเราไงเราเลยไปทั่ว อืมแล้วเธอเห็นเราได้ไงเธอเข้าไปดูเหรอ
เพื่อนแคปมาให้ดู
แคปมาให้ดูด้วย
อุ้ย หรือเปล่า
<laughs> แหม
ไม่ใช่เขาบอกว่าเห็นเธอทำว่า
บอกว่า อ่ะฮะ แล้ว
ไม่ต้องไงแค่นี้ใช่ไหม
อ๋อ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 นี่แหละเธอเข้ามาไลฟ์ตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
น่าจะ ชั่วโมงได้แล้วมั้ง
ทำไมเราไม่เจอ
นานมากมัน
ทำไมทำไมเราไม่
ไม่มีอะไร
ทำไมเราไม่เจอเธอเลยวะ เราเข้ามาเล่นเนี่ยเราเพิ่งเจอเธอครั้งแรก
เรา
อะไร
ไทย
อะไรนะ
เรา
เสียงเธอขาดขาดหายหายอ่ะ
มันขึ้นไม่ค่อยมีอ่ะ
อ่า เธอไปอยู่แถวทะเลดีขึ้นเต็มไปหมด อืม หยอกแล้วเล่นแล้ว
ขนาด
อะไรนะ
ขนาดไปอยู่ทะเลแล้วยังไม่มีคลื่น
อ่ะ ไม่มีคลื่นแล้วมีอย่างอื่นไหม
ทะเลก็ไม่มี
โอเคเอ๊ะนึกว่าจะมีมุกนึกว่าจะมีมุกอะไรโอ้ คนอุตส่าห์ตั้ง
เล่นมุกไม่เป็นตอนนี้
อ่าเล่นมุกไม่เป็น
เล่นมุกอะไร
เล่นมุกไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็น
ชอบคนเป็นเปล่า
ก็ต้องเป็น
อ๋อ นึกว่าชอบไม่เป็นว่าแต่ทิ้งคนอื่นเป็นอย่างเดียวอย่างนี้ไง
มีแต่คนอื่นทิ้งขอร้อง
เชดโดทำพูดไปเราพูดไป
ทิ้ง
เชื่อได้ปะเนี่ยเรา
พูดเรื่องจริง
อ่ะประมาณ100%อะเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
99.99%
จะเหลือไว้ทำไมวะอีกนิดนึงเนี่ย
ก็เหลืออีกนิดก็แบบเผื่อ
อ๋อเผื่อไว้ให้ใช่ไหม ไข่ไม่กล้าทิ้งวะเนี่ยโง่จริงๆเอ้ยไม่ใช่
เขาตาย
ใช่ใช่ไอ้พวกตาไม่ถึงนี่พวกนั้นอ่ะอืม มีเราคนเดียวที่ตาถึงอ่ะ เฮ้ย หยอกล้อเล่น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 
เหนื่อย
อะไรเหนื่อยกับคนก่อนหน้านี้หรือว่าเหนื่อยกับเรา
เหนื่อยกับทุกคน
เขาบอกเหนื่อยกับเราที่เราง้างหมัดเลยนะจริงเมื่อกี้ ลอง
เราเหนื่อยกับทุกคน
อ๋อนึกว่าเหนื่อยกับเราคนเดียวนี่เรา กำปั้นรอแล้วตอนเนี้ย
มา
คุ้มตาแล้วเหรอ คุ้มตา อันนี้จัด
หลับไม่ไหว
อะไรพอเจอเราปุ๊บหลับจะหลับเลย โอ้ชิบหายแล้วกู เซ็ง
ปกติอะตอนเนี้ยคือต้องนอนแล้ว
น้อยกับใครน้อยกับใครครับน้อยกับใครครับ
เนี่ย กับยุงกับตุ๊กแกแต่
อ๋อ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 แน่ใจว่ายุงกับตุ๊กแกน่ะข้างๆไม่มีใช่ไหม
ข้างๆก็ผีนะ
ข้างๆไม่มีใช่ไหมอ๋อ นี่ว่างว่าง
ก็ผีนะ
ห้องว่างห้องว่างใจว่างปะเนี่ย
แน่นอน
เชดโด
ที่สุด
เชดโดเชดโดคุณจะเชื่อดีไหมเนี่ยไม่ใช่เลื่อนแชทมาแม่งเป็นร้อยอย่างนี้ก็ไม่เอานะเฮ้ย เอาค้างเลย อ่ะข้างข้างเสืออ่ะข้างฮัลโหลผู้สาว
คลื่นหาย
ฮัลโหลผู้สาว ผู้สาว
ไม่ได้ยินเลยเหรอไม่ได้ยินเลยเหรอ
อ๋อได้ยินแล้วครับผมได้ยินแล้วครับผม อืม เมื่อกี้ไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ได้ยินไง
A few moments later.
พรุ่งนี้มาเล่นป่ะพรุ่งนี้เล่นอีกป่ะ
ถ้าไม่เหงาถ้าไม่อะไรก็ไม่เข้ามาเล่นไม่เข้ามาดูด้วย
อ๋อ จะมาเล่นตอนเหงาๆเท่านั้นอ๋อถ้าอยากเจอเธอนี่จะต้องเจอแค่ตอนเหงา
ใช่คนเหงาเหงา เหงาเหงา
ๆถ้าไม่เหงานี่อยู่ไหนอยู่กับเพื่อนกับฝูงอย่างเงี้ย
ฮะ
ถ้าไม่เหงานี่ไปอยู่ไหนไปอยู่กับเพื่อน กับเด็ก อยู่กับเด็ก
ไม่ใช่ว่าเราอยู่กับเด็กนะ เราเป็นเด็กเขา
อ๋อเฮียหนักเลย
ออก ไม่มีหยอกหยอก
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกับเราเราเชื่อหมดนะ อืมจริง
เราไม่มีคน
ถ้าเธอสาบานนี่แล้วว่าเธอน่าจะตายฟรี
ไม่
อืมจริงอืม เกือบเนียนแล้วเธอเกือบเนียนอีกนิดนึงนะเนียนเลย
ไม่คือ ก็ไม่มีใครคุยด้วยไงก็คือไม่ตอบแชทไง
ใช่ไงเธอแม่งเป็นแม่ค้าขายผลไม้ไปแล้วไง อืม ดองไว้ทั่วเธอ กูว่าเผลอๆมีแม่งดองดองจนลืมอ่ะ
ถ้าเป็นไวน์ก็คือแพงที่สุดบอก
อืมไอ้เหี้ย เอาจะ
พังอ่ะ
เอาจะโตไอ้เหี้ยนั่นกูว่าสวยชิบหายเลย เฮ้ยใครจะคุยกับ
ไม่หรอกไม่
ใครจะคุยกับเขาก็อย่าทักไปคุยกับเขานะมึงให้เขาทักมาคุยเองเขาอยากคุยไอ้เหี้ย อย่าไปทักค่ะ
ไม่ทักใคร
ไม่ทักใครก่อนด้วย
ไม่ทักใครด้วย
very good very very good เยี่ยม อืม
มันมาก
อืมอืม แหมกูอยากจะสาปแช่งให้โสดไปตลอดชีวิตเลยเอ้ยไม่ใช่หรอก
อย่า
หยอกเหรอ
อย่าเลยขอร้องบางก็อยากมี
เหรอเหรอ อะไรนะ
บางทีก็อยากมีแฟนไม่ได้อยากคนเดียว
อ๋อ อ๋อ สำหรับความคิดเธอนี่มีแฟนกับอยู่คนเดียวอะไรดีกว่า
มันดีคนละแบบ
อืม
มีข้อดีข้อเสีย
อ่าฮะ
ในเนี้ยในรายเนี้ย
อืม
เอาของความจริงที่ไหนได้บ้าง
นี่ไงนี่ไง แหม่เป็นไงไม่ค่อยจะโปรโมทตัวเองเลยเฮีย ทำไมเธอต้องทำหน้าอย่างนั้นเดี๋ยวโอ้โหเสียใจว่ะเศร้าอ่ะ พอบอกนี่ไงปุ๊บ
ร้องไห้ไปนะ
พอบอกนี่ปุ๊บแม่งมองฟ้าเลยตาเหลือกเลย หน้าเราแบบเป็นคนไม่จริงจังขนาดไหนเหรอ
โอ้โห
โอ้
ขี้เล่นมากจ้ะแม่
อ่าชิบหายละกูต้องทำไงเดี๋ยวเราต้องแบบเป็นคนเงียบๆแบบเงียบขรึมๆดีกว่า
ไม่ได้หรอก
อืม ทำไม
มันเป็นตัวของตัวเองไปแล้ว
อ๋ออ๋อเป็นตัวของตัวเองไปซะแล้วอืมไม่ได้ก็ไม่ได้
ผมออกต้องทำผมใหม่
ไหนไหนหันข้างไปดิหันข้าง
เดี๋ยวอาบนะ
หันข้างใหม่ดิเธอหันข้างใหม่ดิ
ทำไม
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรครับ
ข้างไหน ข้างไหน
ได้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 ใช้ได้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 
ไม่อะไรได้
เอ้ย หมายถึงว่าน่ารักใช้ได้แบบหมายถึงน่ารักใช้ได้ เออ จริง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 โอ้ยยิ่งตอนเมื่อกี้ยิ่งได้ใหญ่เลย
แต่
อืม แบบน่าจัดเอ๊ะน่ารักจัดเลยเมื่อกี้ <laughs> เหี้ยจะซัดหน้ามัน
<laughs>
ห้าวเกินห้าวเกิน แต่ถ้าอยากต่อย
เออสักที
แต่ถ้าอยากต่อยกับเราก็ได้นะครับหลังไมค์อ่ะคือแบบเรามีนวมบ้านเราสี่ห้าอัน อืม ถ้าอยากจะต่อยก็ได้นะก็แบบก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่หรอก ก็
อืม
อืมมาดิมาดิ มาดิ
ก็มาดิ
อยาก
ก็มาดิครับ
ให้เรารู้นะว่าเธออยู่จังหวัดอะไรอ่ะ อืม
ทำไมอ่ะ
อยากให้เรารู้กันแล้วกันนะเธออยู่จังหวัดอะไรล่ะ อยู่จังหวัดอะไรนะ
อยู่ รู้แล้วจะทำไม
เอ้ยเธอพูดมาดิอยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไร
อยู่นคร
กูว่าแม่งไม่ใช่นะนครเลย ไม่เชื่อคนนครไม่ใช่อย่างนี้
No.
คนนครเป็นไง
ภาษา คนนครภาษาอีสานแข็งแรงมากเลยเฮีย
เอ้า ก็มีแฟนเป็นคนอีสานไง
แมวนี่เอ้ย เสื้อดีวะเนาะกูเดี๋ยวสิเสื้อดีวะเนาะ เคยมีนี่เขาทักมาก่อนหรือทักไปหาเขา
ใคร
ก็เคยมีแฟนไม่ใช่เหรอ
ทำไมอะ
เธอทักไปหรือเขาทักมา
เขาทักมา
เอ้ย
ทุกคนไม่เคยทักใคร
เช็ดโดเอาอะเอาอะเอาเลย
เอา
นานป่ะคบนานไหม คบนานป่ะคบนานป่ะ
ก็ แล้วแต่คน
แล้วแต่อะสมมติอนานสุดเท่าไหร่
อีก20 นาทีเอาเข็มไม่ได้อาบน้ำแล้ว
ทำไมอะ
แบตยังไม่ได้ชาร์จโอเค
ทำไมเหรอเธอ
ชาร์จแบตก่อน
อ๋อโอเคครับโอเคครับผม
ค่ะ